มิ้นมิ้น
ค่ะพี่
ไม่ได้ยินเสียงกิ่งไง หูหนวกเหรอ
ทำไม ไม่ต้อนรับแม่กับพี่เหรอ
มิ้น ไปเอาน้ำมาให้แม่กับพี่เอกดื่มก่อนดิ
ได้ค่ะ
อย่าเพิ่งนั่งดิ ในตู้เย็นมีผลไม้อยู่ไม่ใช่เหรอไปล้างแล้วเอามาให้แม่กับพี่เอกกินดิ
ค่ะค่ะ
มึงนี่โชคดีเนาะ ได้เมียที่สวยเก่ง และเป็นแม่ศรีเรือนแบบมิ้นท์อะ มิ้น ส่วนแกอะไม่ได้เรื่อง
เอาแล้ว เอาแล้วมาดิ มาดิ มิ้นมิ้น
ค่ะพี่
ไม่ได้ยินเสียงกิ่งไง หูหนวกเหรอ
พอดีหนูเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะพี่เลยไม่ได้ยิน
ไปดูดิใครมาก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อได้ค่ะพี่
อ้าว ของที่แม่ให้เตรียมให้น้องอ่ะเอามาด้วยไหม
ผมจะลืมได้ยังไงครับแม่เตรียมมาให้ลูกสาวสุดที่รักของแม่นี่
อืมแม่ไม่เห็นลูกถือก็นึกว่าไม่ได้เอามา
อ๋อ ผมไว้ในรถครับลืมเอาลงมา
ไปไปไปเอามาแม่ก็นึกว่าหนูลืม
ครับแม่
เอาแม่ แม่กับพี่เอ็มมาได้ไงคะเนี่ย
พอดีผ่านมาทางนี้นะก็เลยแวะเยี่ยมหนูหน่อย
ทำไม ไม่ต้อนรับแม่กับพี่เหรอ
เปล่าค่ะ ไปเข้าไปนั่งที่บ้านก่อนค่ะ
ขึ้นดีขึ้นดีอ้าย เอาแล้วบุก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  แม่งไม่ได้เรื่องเลยวะ เอาแม่พี่เอก ก็นึกว่าใครมาที่บ้าน มิ้น ไปเอาน้ำมาให้แม่กับพี่เอกดื่มก่อนดิ
ได้ค่ะ
ระวังนะลูก
แม่ครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
แม่สบายดีแล้วพวกแกสองคนเป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ ลูกแม่อยู่กับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ก็ดีละ
งั้นตามสบายเลยนะครับผมขอทำงานแป๊บ
จ้ะ
น้ำค่ะแม่ น้ำค่ะพี่เอก
ขอบคุณครับ
จ้าจ้า
มิ้น อย่าเพิ่งนั่งดิ
มีอะไรคะ
ในตู้เย็นมีผลไม้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไปล้างแล้วเอามาให้แม่กับพี่เอกกินดิ มันเลยยากแค่นี้เองต้องให้สอนไป
ค่ะค่ะ
เอ้ย
ทานผลไม้ก่อนนะคะพี่เอกแม่
ครับ
ว่าแต่แม่นั่งรถมาหลายชั่วโมงเหนื่อยไหมคะ
แม่ไม่เหนื่อย นู่นคนเหนื่อย พี่ชายแกขับรถทางไกลอยู่คนเดียวตั้งหลายชั่วโมง
พี่เอกเหนื่อยไหมคะไปนอนพักก่อนไหม
ขับรถแค่นี้จะเหนื่อยได้ยังไงล่ะ แม่บ่นว่าคิดถึงแกกับหลาน พี่ก็เลยอาสาพามาส่ง
งั้นวันนี้พี่เอกกับแม่ก็นอนที่นี่สักสองสามวันนะคะ
มิ้น
คะ
ไปซื้อผักปลามาทำให้แม่กับพี่เอกกินดิ
นี่เต๋อเมียแกน่ะท้องอยู่นะ เต๋อน่าจะมาช่วยมิ้นเขาซื้อดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ปกติงานบ้านทุกอย่างก็เป็นมิ้นทำผมไม่เคยยุ่งหรอกครับแม่ โอ้ยเอาดิ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยวหนูไปตักผักเสร็จแล้วก็ไปซื้อกับข้าวมาทำให้แม่กินนะคะ
ดูสิโอ้โห โง่ชิบหายเลยเด็กบ้านไหนวะเนี่ย
ค่อยเดินนะลูก ที่แม่พูดไม่มีผิด
เต๋อ
ครับพี่
มึงนี่โชคดีเนาะ ได้เมียที่สวย เก่ง และเป็นแม่สีเรือนแบบมิ้นท์น่ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วพี่ หาเมียทั้งทีก็ต้องหาผู้หญิงดีๆสิครับ ถ้าไม่ได้เรื่องแล้วจะเอามาเป็นเมียทำไมล่ะครับ ว่าแต่ผมกำลังชมแม่อยู่นะ เพราะแม่สอนลูกมาดี
ใช่ มึงอะโชคดี มิ้น ส่วนแกอะไม่ได้เรื่อง นี่แกเอาผู้ชายอะไรมาทำผัวเนี่ย ทำไมมันถึงได้เห็นแก่ตัวแบบนี้
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
นี่มึงคิดว่ากูโง่เหรอ มึงนั่งเล่นเกมชัดๆแต่กลับโกหกว่ามึงทำงานเนี่ยนะ มึงเอาสมองส่วนไหนคิดให้น้องกูทำนู่นทำนี่ แต่มึงกลับนั่งเล่นเกมอย่างสบายใจ
อยู่บ้านน่ะแม่เลี้ยงมิ้นให้เขาอย่างเจ้าหญิง แต่พอแต่งงานมาอยู่กับลูกเต๋อลูกใช้เขาอย่างกับเขาเป็นทาส
แม่ครับ คือผมคิดว่างานบ้านมันเป็นความรับผิดชอบของผู้หญิงนะครับ
นี่มึงต้องให้กูควักลูกตามึงออกมาไหม มึงถึงจะเห็นว่าน้องกูท้องแก่อยู่อะ ก่อนท้องมิ้นเขาก็ทำแทบทุกอย่าง แล้วทำไมตอนที่เขาท้อง มึงไม่มาช่วยมิ้นเขาทำวะ มึงควรที่จะให้มิ้นเขานั่งพักแล้วมึงมาทำแทน ไม่ใช่ชี้นิ้วสั่งแบบนี้
เต๋อใช้มิ้นเขาอะอย่างกับเขาอะเป็นแม่บ้าน ไม่สิ แม่บ้านอะเขายังได้เงินเดือน แต่มิ้นอะเขาไม่ได้แม้แต่เงินเดือน แม่บ้านเวลาเขาป่วยเขาก็สามารถลาหยุดได้ แต่มิ้นเวลาเขาป่วยเขาหยุดทำไม่ได้ ก็เพราะว่าแกมันไม่ได้เรื่อง แม่บ้านอะเวลาเขาไม่พอใจนายจ้างเขาก็สามารถหาบ้านใหม่ทำได้ แต่มิ้นท์น่ะเขาแต่งงานมีลูกกับเต๋อ เขาไม่สามารถเปลี่ยนได้
แม่ครับ ผมรู้สึกผิดแล้วครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้กับมิ้นอีกครับ
มึงอย่าดีแต่ปาก ก่อนแต่งมึงก็สัญญากับแม่ว่าจะไม่ทำให้มิ้นต้องลำบาก แล้วไหนอะ ความสุขสบายของน้องกู
พี่ครับ ผมขอโทษครับ พี่ให้โอกาสผมสักครั้งนะครับ ถ้ามีอีกครั้งหนึ่ง พี่จะทำอะไรกับผมก็ได้
กูไม่เชื่อคำพูดของมึงต่อไปอีกแล้วไอ้เต๋อ การเป็นผู้ชายอ่ะควรเอาสองมือที่มึงเล่นเกมไปหาความสุขสบายให้กับครอบครัว ผ่อนคลายแค่บางครั้งก็พอ ไม่ใช่เล่นทั้งวันทั้งคืนจนลืมหน้าที่ของตัวเองแบบนี้ เรื่องพวกนี้กูยังต้องสอนมึงอีกเหรอ มึงเป็นพ่อคนแล้วนะเว้ย ถ้ามึงอยากอยากให้เด็กในท้องเรียกมึงว่าพ่อ มึงก็จงเปลี่ยนตัวเองซะ ส่วนวันนี้ กูจะพาน้องสาวกลับบ้านก่อน เปลี่ยนตัวเองได้เมื่อไหร่ค่อยมารับน้องกูแล้วกัน ไปะมิ้น แม่ กลับบ้านครับ
ระวังบันไดนะเดี๋ยวจะช้านะ ค่อยๆนะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปทำความสะอาดบ้านก่อน แล้วก็มิ้นอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่ทำให้กินนะ
ได้ค่ะ หลังจากวันนั้นพี่เต๋อก็เปลี่ยนเป็นคนละคน จากหน้ามือเป็นหลังมือ เลิกเล่นเกมแล้วทำมาหากิน รักครอบครัวมาก จนหนูเองรู้สึกเขินเหมือนจีบกันใหม่ๆเลยค่ะ